สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะครับ แล้วก็นักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้นะครับ Kru Aom นะครับ รณชัยตุลวงศานะครับ จะมาสอนในรายวิชาประวัติศาสตร์นะครับ เรายังอยู่กันในหน่วยการเรียนรู้ที่2นะครับ เรื่องของชุมชนของเรานะครับ นี้เราจะมาต่อในเรื่องวิถีชีวิตของคนในชุมชน1นะครับ นี่มี1แสดงว่าต้องมีต่อตอนต่อไปในเรื่องของวิถีชีวิตของคนในชุมชนนะครับ ในเนื้อหานี้นะครับจะอยู่ในหนังสือเรียนหน้า31นะครับ พร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยนะครับ ดูรูปภาพนี้ครับ เป็นรูปภาพชุมชนต่างๆอยู่ข้างริมแม่น้ำนะครับ นี่มีเด็ก ขี่ควาย ขี่รถอีแตนนะครับ ไปวัดมีนานะครับ มีตักบาตรนะครับ ครูมีคำถาม ชุมชนของนักเรียนเป็นชุมชนแบบใดนะครับ เราเคยเรียนเรื่องความหมายของชุมชนไปแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวครู ยกตัวอย่างให้นะครับ เช่นนะครับ ชุมชนชนบทนะครับ นี่คือชุมชนของชนบท ครับ วิถีการดำเนินชีวิตของคนในชุมชนเป็นอย่างไรนะครับ วิธีการดำเนินชีวิตของคนในชุมชนเมื่อกี้เรายกตัวอย่างไปก็คือชุมชนแบบชนบทนะครับ มาดูว่ามีวิถีชีวิตอย่างไรนะครับ ผู้คนในชุมชนส่วนใหญ่พึ่งพาอาศัยธรรมชาติเป็นหลัก และมีการปลูกสร้างบ้านเรือนใกล้แม่น้ำลำคลองนะครับ เพื่อความสะดวกในการอุปโภคบริโภค เพราะว่าถ้าเราอยู่ใกล้แม่น้ำริมคลองเราก็ทำมาหากินหาปลาหาปูหาสัตว์น้ำต่างๆนะครับ ทานอุปโภคบริโภคนะครับนั่นคือวิถีชีวิตที่ใกล้กับธรรมชาตินะครับ ต่อมานะครับคำถามนะครับ นักเรียนช่วยตอบในใจและพูดออกมาดังๆก็ได้นะครับ นักเรียนชอบวิถี การดำเนินชีวิตแบบดังกล่าวหรือไม่อย่างไรนะครับ วิถีชีวิตแบบชนบทนะครับ เมื่อยกตัวอย่างไปเมื่อสักครู่นะครับ นักเรียนชอบหรือไม่ครับ อย่างเช่นครูตอบว่าชอบนะครับ เพราะรู้สึกเรียบง่ายนะครับ และสงบ ผู้คนต่างพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนะครับทำให้เกิดความรักและสามัคคีกันนะครับ วิถีชีวิตของชนบทก็จะ มีความเป็นไปได้ว่าจะทำให้เกิดความรักความสามัคคีกันนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ อันนี้เป็นแผนภาพความคิดนะครับ คนในสมัยอดีตมีวิถีการดำเนินชีวิต เป็นอย่างไรนะครับ อันนี้ก็ทำมาเป็นแผนภาพความคิดนะครับ อันที่1นะครับมีประเพณีที่เกี่ยวข้องกับวิถีการดำเนินชีวิตเช่นการ ลงแขกเกี่ยวข้าวนั่นเองนะครับนี่ก็คือวิถีชีวิตดั้งเดิมนะครับ เมื่อก่อนชุมชนแบบชนบทนะครับที่ทำนาก็จะมีการ ลงแขกเกี่ยวข้าวคือแลกเปลี่ยนเหมือนว่า แลกเปลี่ยนแรงกันนะครับวันนี้บ้านนี้มาช่วยนะครับ1แรงนะครับ วันถัดไปนะครับบ้านนี้ก็จะไปช่วยบ้านนู้นคืนนะครับก็คือการแลกเปลี่ยนกันนะครับ หรือว่าช่วยกันลงแขกก็คือช่วยกัน รุมเกี่ยวข้าวของเจ้าของคนหนึ่งก่อนนะครับวันนี้เสร็จปุ๊บเราก็ไปรุมเกี่ยวข้าวของอีกคนนึงนะครับแล้วก็ อย่างนี้สลับกันไปเรื่อยๆนะครับ มีการพึ่งพาอาศัยกัน แล้วก็ประดิษฐ์เครื่องใช้ในชีวิตประจำวันจากวัสดุธรรมชาตินะครับมีวิถีชีวิตในอดีตนะครับอย่างเช่นนี่ตักน้ำก็ทำจากไม้ไผ่หรืออะไรพวกนี้นะครับ ก็จะใช้วัตถุจากธรรมชาติเกวียนก็ใช้ ต้นไม้นะครับวัสดุจากธรรมชาตินะครับ พึ่งพาอาศัยธรรมชาติวิถีชีวิตในอดีตก็พึ่งพาอาศัยธรรมชาติปลูกสร้างบ้านเรือนอยู่ใกล้แม่น้ำลำคลอง ครับสะดวกในการทำมาหากินนะครับ มีการทำเกษตรกรรมและประมงเป็นหลักนะครับ ต่อมา นี้เราจะมาวิเคราะห์ความสำคัญและผลที่เกิดขึ้นต่อชุมชนเป็นแผนภาพความคิดนะครับ มาลองวิเคราะห์ดูว่าวิธีการดำเนินชีวิตของคนในอดีตนี่เป็นอย่างไรนะครับ อันแรกก็คือพึ่งพาอาศัยธรรมชาตินะครับ จะมีการอุปโภคบริโภคหาของป่านะครับ หาปูหาปลาตามแม่น้ำลำคลองจะพึ่งพาอาศัยธรรมชาติเป็นหลักนะครับยังไม่มีโรงงานมีโรงผลิตอะไรขนาดใหญ่นะครับ จะพึ่งพาอาศัยธรรมชาติเป็นหลักความสำคัญก็คือมีแหล่งอาหารที่อุดมสมบูรณ์และเกิดการประกอบอาชีพเช่นการทำเกษตรกรรมนั่นเองนะครับ ผลที่เกิดขึ้นต่อชุมชนก็คือ ผู้คนในชุมชนมีอาชีพนะครับเพราะมี แหล่งอาหารที่อุดมสมบูรณ์สามารถ หากินด้วยแล้วก็เหลือก็สามารถนำไปขายเป็นประกอบอาชีพได้และทำให้ชุมชน เข้มแข็งและมีความสุขนะครับเมื่อก่อนชุมชนพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันมีอะไรก็ ถึงกันหมดนะครับทำให้ชุมชน เกิดความเข้มแข็งนะครับในอดีตนะครับแตกต่างจากปัจจุบันนะครับที่ต่างคนต่างก็ทำมาหากินนะครับไม่ค่อยได้พบปะอะไรกันนะครับ ต่อมานะครับสรุปผลดีของการดำเนินชีวิตของผู้คนในอดีตนะครับชุมชนในอดีตเรามาดูว่ามี ผู้คนในอดีตนั้นมีผลดีของการดำเนินชีวิตของผู้คนในอดีตอย่างไรนะครับ ผลดีของการดำเนินชีวิตของผู้คนในอดีตก็คือเกิดความรักความสามัคคีกันในชุมชนนะครับ เกิดความเรียบง่ายในการดำเนินชีวิต คนในชุมชนไม่เห็นแก่ตัวนะครับ มีจิตใจที่ดีนะครับ เหมือนกับพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน ชุมชนเข้มแข็งและมีความสุขนะครับ ผู้คนต่างถ้อยทีถ้อยอาศัยซึ่งกันและกันนะครับ ถ้อยทีถ้อยอาศัยนะครับ เมื่อก่อนเมื่อเวลามีอะไรที่ขัดแย้งหรือกระทบกระทั่งกันก็จะมีการถ้อยทีถ้อยอาศัยนะครับ เพราะว่าเราต้องพึ่งพาอาศัยการใกล้ชิดกันนะครับ สังคมในอดีตแตกต่างจากปัจจุบันที่เวลากระทบกระทั่งกัน หรือว่ามีข้อขัดแย้งกันเราก็ต้องแบบ ไปถึงตำรวจไปถึงศาลนะครับ ก็ต้องมีการดำเนินคดีกันอะไรใหญ่โตนะครับ เมื่อเทียบกับอดีตแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงเยอะเลยนะครับ ครูมีคำถามนะครับนี่รูปภาพ นักเรียนคิดว่าทุกวันนี้ชุมชนของตนเองมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่อย่างไรนะครับ ลองนึกดูครับตั้งแต่เราเกิดมาจำความได้ จนมาถึงวันนี้ชุมชนที่เราอยู่นั้นมีการเปลี่ยนแปลง ในส่วนไหนบ้าง หรือว่าการดำเนินชีวิต สิ่งปลูกสร้างบ้านเรือนต่างๆ มีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ครับ ตั้งแต่เราจำความได้จนถึงปัจจุบัน ไหนลองตอบในใจก็ได้ครับ สัก1 นาทีนะครับ ลองให้ฝึกคิดนะครับ ทุกวันนี้ชุมชนของตนเองมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่อย่างไรนะครับ มาดูตัวอย่างคำตอบครับ นี่ ของครูก็คือเปลี่ยนแปลงไปจากเมื่อก่อนนะครับ เพราะมีความเจริญต่างๆเข้ามานะครับ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้คนในชุมชนมากขึ้น เห็นไหมครับ จากอดีตมาปัจจุบันก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกมีอาหารมาอยู่ที่ตลาดเรียบร้อยนะครับให้เราแค่หาเงินแล้วก็ไปซื้อ มีรถในการเดินทางไปมาอย่างสะดวกนะครับ เมื่อแตกต่างจากอดีตนะครับ วิถีชีวิตของผู้คนส่วนใหญ่ก็จะมีความเห็นแก่ตนเองมากขึ้นนะครับ เพราะว่าต่างคนต่างก็ต้องรีบร้อนทำมาหากินนะครับ ความจำเป็นหลายๆอย่างมันมากขึ้นนะครับงั้นก็ต้องมีเห็นแก่ตัวมากขึ้นนะครับ จากที่เคยแบ่งปันกันก็ต้องนิดๆหน่อยๆก็ต้องมีการซื้อขายกันนะครับ นั่นก็คือวิถีชีวิตที่เปลี่ยนไปนะครับ ด้วยเหตุของการพัฒนาจากอดีตมาปัจจุบันนะครับ ต่อมานะครับ งานในบทเรียนนี้ของเราก็คือนะครับ ให้นักเรียนนะครับวาดภาพเกี่ยวกับวิถีชีวิตของคนในอดีตนะครับ พร้อมตั้งชื่อภาพและเขียนอธิบายสรุปจากภาพนะครับ วาดภาพระบายสีให้สวยงามนะครับนี่เหมือนเช่นตัวอย่างนี้นะครับ แล้วก็เขียนว่าภาพนี้ชื่อว่าอะไรอย่างอันนี้ ชื่อว่าความสุขที่บ้านเรานะครับ แล้วก็สรุปนะครับเพื่ออธิบายจากรูปภาพนั่นเองนะครับ อย่างเช่นนะครับ การดำเนินชีวิต ตามภาพเป็นวิถีชีวิตแบบพอเพียง ผู้คนต่างมีน้ำใจนะครับ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันทำให้เกิดความสุขขึ้นในชุมชนนะครับ วาดภาพนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อภาพนะครับ จากนั้นก็สรุปนะครับ อธิบายเกี่ยวกับรูปภาพเหมือนดังตัวอย่างนี้นะครับ นักเรียนจะเอาชุมชนแบบชนบท แบบของครูก็ได้ หรือเป็นชุมชนเมืองก็ได้นะครับ ที่มีตึกลาบ้านช่องใหญ่โตอย่างนั้นก็เป็นชุมชนเหมือนกันชุมชนเมือง ชุมชนที่อาศัยอยู่ใกล้ทะเลก็ได้ว่าทะเลแล้วก็มีชุมชนนะครับ ชุมชนที่อาศัยอยู่ในแม่ข้างตามแม่น้ำก็ได้นะครับ แล้วก็เขียนอธิบายภาพมา ชุมชนที่อยู่บนภูเขาก็ได้นะครับ แล้วก็เขียนอธิบายภาพมา ตั้งชื่อนะครับ ตั้งชื่อชุมชนแล้วก็ลองเขียนอธิบายมานะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็ถ่ายรูปส่งมาเช่นเดิมนะครับ ในกลุ่มไลน์ของเรานักเรียนทำเป็นอัลบั้มของนักเรียนไว้แล้วนะครับ เราก็แค่ไปที่อัลบั้มของเรานะครับ ไปหาที่อัลบั้มของเราเขียนชื่อชั้นเลขที่ เอาไว้แล้วนะครับ แล้วก็ไปกดเพิ่มไปในอัลบั้มได้เลยนะครับ รวบรวมงานของเราเอาไว้นะครับ จนกว่าจะปิดภาคเรียนนะครับ โอเคนะครับ วันนี้เราก็ได้เรียนรู้เรื่องของ อะไรครับ นี่ วันนี้เราเรียนเรื่องอะไร วิถีชีวิตของคนในชุมชนใช่ไหมครับครูยกตัวอย่างวิถีชีวิตของคนในชุมชนของชนบทครับ มีวิธีการดำเนินชีวิตอย่างไรจากรูปภาพนี้ก็สามารถอธิบาย ที่จะสื่อสารชีวิตของชนบทได้อย่าง กับครบถ้วนนะครับ โอเคนะครับ แล้วอย่าลืมถ่ายรูปส่งงานมาให้ครูด้วยนะครับ แล้วเราก็จะมาพบกันใหม่นะครับ ในบทเรียนหน้านะครับ ขอบคุณครับ
อย่าลืมกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมวิดีโอก่อนใคร และกดถูกใจด้วยนะครับ